สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์ หนึ่งความคิดสุรวิชช์ วีรวรรณมานำเสนอครับ ย้อนมองพรรคประชาธิปัตย์ จากเสาหลักสู่อนาคตที่เลือนราง ผมน่าจะเป็นคนที่พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์มากที่สุดคนหนึ่ง เหนือเหตุผลอื่นใดคือ ผมมีความผูกพันกับพรรคนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะชื่นชอบในลีลาฝีปากกล้าของขุนพลพรรคประชาธิปัตย์ในอดีต และเคยเชื่อว่าเป็นพรรคที่สามารถเป็นตัวแทนที่พอจะฝากความหวังของประเทศไว้ได้ แต่นั่นก็เป็นเพียงอดีตที่ไม่ย้อนหวนคืนมาแล้ว และพ่อของผมก็ยังมีความสนิทสนมกับคุณสุรินทร์มาศดิตคุณพ่อของคุณหญิงสุภัตรามาศดิตและชวนหลีกภัยก็เคยเขียนคำไว้อาลัยในหนังสืองานศพการจากไปของคุณพ่อของผม แต่แม้เนี่ยจะเป็นความผูกพันที่พอจะมีเยื่อใยอยู่บ้าง แต่ผมก็จำเป็นที่จะต้องพูดถึงพรรคประชาธิปัตย์ด้วยสายตาที่ผมมองเห็น แน่นอน คนเรามีมุมมองที่แตกต่างกันไป ความเห็นของผมจึงไม่อาจจะทำให้ถูกใจทุกคนและผมก็ไม่ควรเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นข้อคำหนึ่งมากกว่าการถ่ายทอดความคิดอย่างซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองคิดออกมา พรรคประชาธิปัตย์ถือกำเนิดขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ในช่วงเวลาที่ประเทศไทยเพิ่งผ่านพ้นสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน พรรคนี้ถือเป็นตัวแทนของฝ่ายกษัตริย์นิยมที่ยืนตรงข้ามกับคณะราษฎร ผู้ก่อตั้งส่วนใหญ่เป็นข้าราชการนักกฎหมายและชนชั้นนำที่ต้องการทำรงโครงสร้างอำนาจแบบเดิมภายใต้ระบอบรัฐธรรมนูญ พรรคประชาธิปัตย์จึงมีรากทางความคิดที่ผูกพันกับราชสำนักและแนวอนุรักษ์นิยมตั้งแต่แรกเริ่ม ตลอดกว่าแปดทศวรรษ พรรคประชาธิปัตย์คือพรรคเก่าแก่ที่สุดของไทย ที่ยืนหยัดผ่านยุคแห่งการรัฐประหารการปฏิวัติและการเปลี่ยนผ่านของสังคมมาอย่างต่อเนื่องด้วยภาพลักษณ์ของพรรคสุภาพบุรุษ ที่ยึดมั่นในความซื่อสัตย์และความสุจริตทางการเมืองภายใต้การนำของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชชวนหลีกภัยและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ พรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นกลางปัญญาชนและคนทำงานในเมืองใหญ่ที่ต้องการประชาธิปไตยแบบมีกรอบมีระเบียบแต่ความรุ่งโรจน์นั้นไม่เคยยั่งยืน ทุกครั้งที่ประชาธิปัตย์ขึ้นสูงมักจะตามมาด้วยการตกต่ำเพราะพรรคไม่สามารถปรับตัวให้ทันกับยุคสมัย พรรคที่เคยพูดแทนเสียงของคนเมืองกลับค่อยๆถูกมองว่าดีแต่พูด และห่างไกลจากชีวิตจริงของประชาชน เมื่อการเมืองไทยเข้าสู่ยุคประชานิยม พรรคประชาธิปัตย์เริ่มสูญเสียพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จากพรรคที่เคยได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์สูงสุดกว่า สิบเอ็ด ล้านเสียง กลับเหลือเพียง สองจุดสอง ล้านเสียงในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเคยเขียนไว้ในคอลัมน์ประจำของผม เสียงจากห้วงสำนึกในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการรายวัน และในคอลัมน์นี้ว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยก้าวข้ามเงาของชวนหลีกภัยได้จริง แม้เวลาจะผ่านไปหลายทศวรรษ ชวนยังคงทำหน้าที่เสมือนบรรทัดฐานของพรรค ทั้งในอดีตนายกรัฐมนตรี ประธานที่ปรึกษา และผู้มีอิทธิพลเชิงศีลธรรม การเมืองภายในพรรคยังคงหมุนรอบวัฒนธรรมแบบเก่า ที่เน้นความสุภาพระเบียบ และการเมืองปลอดการเสี่ยง ซึ่งเคยเป็นจุดแข็งในยุคหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นจุดอ่อนในยุคนี้ ที่ประชาชนต้องการผู้นำที่กล้าเผชิญความจริง และขับเคลื่อนนโยบายเชิงผลลัพธ์ ผมมองว่าประชาธิปัตย์ไม่เคยขาดความดี แต่ขาดความกล้าพอจะเปลี่ยน และความกลัวที่จะหลุดจากกรอบที่ชวนสร้างไว้นั่นเอง ที่ทำให้พรรคหยุดนิ่งอยู่กับที่ ในขณะที่โลกการเมืองรอบตัวเดินไปไกลแล้ว ฐานเสียงดั้งเดิมในกรุงเทพปัญญาชน และคนวัยทำงานได้เทคะแนนให้พรรคประชาชนที่กลายเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ ส่วนคนอนุรักษ์นิยมส่วนหนึ่งก็หนีไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือพรรคภูมิใจไทย ที่ทำงานเชิงพื้นที่ได้มีประสิทธิภาพกว่า ภาคใต้ซึ่งเคยเป็นหัวใจสำคัญของพรรคก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำถามที่ถูกถามก็คือพรรคประชาธิปัตย์เคยทำอะไรให้กับภาคใต้บ้าง บ้านใหญ่หลายจังหวัดย้ายขั้วไปอยู่กับภูมิใจไทยที่รุกลงใต้ได้สำเร็จ คำพูดในอดีตที่ว่าส่งเสาไฟฟ้าก็ชนะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าของยุคหนึ่ง ส่วนกรุงเทพไม่ต้องพูดถึง พรรคประชาธิปัตย์แทบไม่เหลือพื้นที่ทางการเมือง แม้จะพยายามปรับภาพลักษณ์ให้ดูทันสมัย แต่คนรุ่นใหม่ไม่รู้สึกผูกพันกับพรรคอีกต่อไป การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคไม่สามารถชนะได้แม้แต่เขตเดียว ภาพลักษณ์ของพรรคเก่าแก่ที่ไร้พลังและไม่มีความหวัง กลายเป็นความจริงที่ยากปฏิเสธ การกลับมาของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะถูกมองว่าเป็นเดิมพันสุดท้ายของพรรค เขายังเป็นผู้นำที่มีภาพลักษณ์ดี มีวุฒิภาวะ และพูดจาสุภาพเรียบร้อย แต่ต้องยอมรับว่าฐานเสียงของเขาแทบไม่เหลืออยู่ ฝ่ายอนุรักษ์นิยมจำนวนไม่น้อยยังไม่ให้อภัยที่เขาไม่ยกมือให้ประยุทธ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้มองอภิสิทธิ์เป็นคำตอบแห่งอนาคต เพราะภาพของเขายังติดอยู่กับอดีตทางการเมืองแบบเดิม นอกจากนั้นประชาชนไม่น้อยยังไม่พอใจอภิสิทธิ์ เพราะมองว่าเขาเป็นผู้นำพรรคที่ส่วนสืบทอดความผิดพลาดจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ซึ่งทำในสมัยรัฐบาลชวน โดยเอกสารดังกล่าวถูกมองว่าเปิดช่องให้ไทยเสียเปรียบในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร และเมื่อเกิดข้อพิพาทชายแดนช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ อภิสิทธิ์ก็ไม่แสดงท่าทีชัดเจนในการทบทวนหรือยกเลิก เอ็ม โอ ยู จึงทำให้หลายคนเห็นว่าเขาอ่อนต่อประชาธิปไตยและไม่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาที่กระทบศักดิ์ศรีของประเทศ แม้พรรคจะพยายามสร้างเลือดใหม่เข้ามาขับเคลื่อนเช่นการดีเลียวไพโรจน์ จุรีนุ่มแก้วรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีและวีรพงษ์ประภาแต่ก็ยังไม่เห็นใครที่สามารถสร้างแรงดึงดูดหรือกลายเป็นความหวังของพรรคได้จริง ภาพของพรรคประชาธิปัตย์ยังคงอยู่ในระหว่างรอยต่อระหว่างความพยายามจะเปลี่ยนผ่านกับความเป็นพรรคเก่าที่ไม่มีพลังแห่งความหวังในหมู่คนรุ่นใหม่ ในขณะเดียวกัน ฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็ไม่ได้มีเพียงพรรคเดียวอีกต่อไป พรรครวมไทยสร้างชาติยังมีแรงส่งจากเครือข่ายเดิมของพลเอกประยุทธ์ภูมิใจไทยขยายฐานด้วยกลยุทธ์บ้านใหญ่และนโยบายจับต้องได้ส่วนพรรคเศรษฐกิจไทยของพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์ก็เริ่มใช้แนวทางชาตินิยมที่ทำให้พรรคนี้อาจเป็นม้านอกสายตาที่คนเริ่มกล่าวกันมากขึ้น พรรคประชาธิปัตย์จึงถูกบีบทั้งซ้ายและขวาเหลือเพียงที่ว่างตรงกลางซึ่งไม่มีใครอยากยืน เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อภิสิทธิ์เปิดตัวแคมเปญใหม่ของพรรคภายใต้ชื่อสสที่ดีคุณเองก็เป็นได้นะ โดยกล่าวอย่างตั้งใจว่าการเมืองไทยกำลังเผชิญปัญหาความไม่สุจริตการทุจริตคอร์รัปชันและเงินทุนสีเทาที่กัดกร่อนประเทศ พร้อมเชิญชวนคนดีให้มาร่วมสร้างการเมืองที่สุจริตผ่านแนวคิด เราพร้อมสร้างคนคนสร้างพรรคและพรรคสร้างประเทศ แคมเปญนี้สะท้อนเจตนาดีแต่กลับขาดพลังเพราะคำพูดของอภิสิทธิ์ยังอยู่ในโลกของอุดมคติมากกว่าความเป็นจริงทางการเมืองในปัจจุบัน เพราะประชาชนไม่ได้คาดหวังเพียงสสดีแต่ต้องการพรรคที่เข้าใจชีวิตจริง การชวนคนดีมาทำการเมืองฟังดูงดงามแต่ไม่ตอบคำถามสำคัญว่ากลุ่มคนไหนคือเป้าหมายและจะทำให้คนที่เคยรักประชาธิปัตย์แล้วทิ้งไปกลับมาได้อย่างไร ในขณะที่พรรคประชาชนและพรรคอื่นๆแข่งขันด้วยนโยบายและพลังแนวคิดที่จับต้องได้ คำประกาศอย่ารอคนอื่นมาเป็นตัวแทนของท่านของอภิสิทธิ์จึงฟังดูเหมือนเสียงเรียกในห้องโล่งมากกว่าการปลุกกระแสของประชาชนจริงๆในความเป็นจริงพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยขาดอุดมการณ์แต่ขาดแรงศรัทธาพรรคยังมีชื่อเสียงทางศีลธรรมแต่ไร้พลังทางการเมืองและครั้งนี้อาจเป็นครั้งแรกที่โอกาสฟื้นตัวแทบไม่มีเพราะฐานเก่าก็ล้มหายตายจากไปส่วนคนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้สึกผูกพันกับพรรคอีกต่อไป ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้ภาพของสำนักงานใหญ่พรรคประชาธิปัตย์ป้ายสีน้ำเงินที่เคยสดใสกลับหม่นลงไปหรือไม่ อาคารที่เคยเป็นศูนย์รวมทางพลังการเมืองบัดนี้เป็นอย่างไร แต่เชื่อว่าน่าจะต่างจากสัญลักษณ์ของพรรคเองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเสาหลักของประเทศซึ่งวันนี้เหลือเพียงร่องรอยของอดีต พรรคที่ยังพูดถึงอุดมการณ์เดิมแต่ไร้พลังของความหวังใหม่ให้คนรุ่นหลังจับต้องได้อีกต่อไป และครั้งนี้อาจไม่ใช่เพียงการตกต่ำชั่วคราวเหมือนในอดีต หากแต่เป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์ที่พรรคเก่าแก่ที่สุดของไทยอาจกำลังเดินทางมาถึงปลายทางของยุคตนเอง ยืนอยู่บนเวทีการเมืองที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โดยไม่มีทั้งฐาน ไม่มีแบรนด์ และไม่มีศรัทธาที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ได้อีกต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ ช่อง Director Silapachai ให้ความสุขกับทุกทุกคน